กลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจในข่าวภาคเหนือกันต่อค่ะ
พาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์โควิดประจำวันครับวันนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่รายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนรายจังหวัดดังนี้ครับไปติดตามพร้อมกันครับคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่จังหวัดแรกนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายครับทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนลำพูนครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ห้าสิบรายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คน เชียงรายครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่สามสิบสองรายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมนะครับอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบหก คนแม่ฮ่องสอนครับวันนี้สูงหน่อยนึงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า รายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คนครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สิบเอ็ด รายค่ะยอดติดเชื้อเชื้อสะสมนะคะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า คน จังหวัดพะเยาค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สิบเอ็ด รายยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน จังหวัดแพร่ค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ เจ็ด รายยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คน และที่จังหวัดลำปางค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สาม รายยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนค่ะ
ครับในช่วง เทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง
ค่ะ
นะครับรวมถึงหน้าหนาวในภาคเหนือเนี่ยนะฮะก็อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังพอสมควรนะครับในเรื่องการป้องกันก็อย่างที่บอกไปเตือนทุกครั้ง